สวัสดีครับ ช่วงเที่ยงของมื้อนี้นะครับผมก็มีโอกาสดีนะครับ ได้มาที่บึงเกลือครับผม ดินแดนที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับผมในการทำมาหากิน อันนี้พ่อคุณพ่อเพิ่นกำลังจะไปหาปลานะครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับผม ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับผมก็มีเรือนี่ก็ก็เป็นเรือหาปลานะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในคลองน้ำนะครับผม มุมมองนี่ก็พ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่เคยชมมาก่อนนะครับผม วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นหาอยากหากินเนาะครับเนาะ
มือหมานมือบ่
ครับผมก็พอดีมาพ้อพ่อตาเพิ่นวิดน้ำออกจากเรือลำเรือนะครับผม อันพ่อตาครับผมขออนุญาตสอบถามพ่อตานะครับผมพ่อตามื้อหนึ่งหาได้หลายปานใดครับพ่อตาครับ
มือ มือนึงก็ปลาเขาก็หามือได้มือบ่เนาะ
ครับผม
มือละหานักเที่ยก็ได้โลกว่าสองโลไปจังซี่ละสองโลเบิดบืนก็สามโล
ครับผม
เบิดบืนก็สามโล
อ๋อสามโลอันส่วนมากได้ปลาหยังครับ
ปลาปลาขาว
ปลาขาวเฮานี่เนาะ
พวกปลาขาวธรรมดาเขานี่ล่ะปลาหัวแข็งเขาก็เอิ้นปลากุ้มเขาก็เอิ้น
อ๋อความหมายว่าใส่ด่างนี่บ่ครับผม
ใส่ด่างไอ้สามเส้นสามห้าหกเส้นถึงสี่ละ
อ๋อ ครับผม ครับ คุณแม่ก็จะไปเอาเท่าแม่นบ่ครับ คุณแม่
จ้า
โอ้ครับ โอ้ยบรรยากาศดีครับผม อันเท่าก็เอาไปขายเฮาเนาะ
แม่นส่งเขาให้จักหน่อย
อัน ท่านผู้ชมอาจจะบ่รู้นะครับ เท่านี่ก็อาจจะเป็นอันภาษาไทยอาจจะเป็นสาหร่ายครับ สาหร่ายสีเขียวๆไหมครับ ของภาคอีสานเฮานะครับ ครับผม ครับก็ชมบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผม แดดลมลมตกนะครับผม อากาศดีครับ อากาศมื้อนี้บ่ร้อนอบอ้าวนะครับผม อากาศจะครึ้มครับ บรรยากาศดี ครับคุณพ่อเป็นจั่งใดปีนี้คือจังน้ำหลายแต่พ่อ
เอาปีนี้ฝนมันดีจักหน่อยครับ ปีนี้
บ่ครับโอ้
แม่นครับ
ยมีคลื่น
จังซี่แล้วนี่อากาศจังซี่เดือนสี่เดือนห้าเมษา
ได้ลมแรง
ฝนก็มาแล้ว
ครับผม
สุปีนี่แห้งจิ้นๆครับ
อ๋อครับผม
อืม
คุณพ่อกำลังจะพากันไปไสนี่ครับผม
กำลังสิพากันไปตึกแหครับ
อ๋อถึงแหกลางน้ำเนี่ยป่ะ
ไป ตึกแห กลางน้ำนี่แหละครับคุณ
ครับผม
สองลำหนึ่งร้อยองลององลองอยู่พุ่น
ครับผม ครับพ่อ นี่แหละครับผมบรรยากาศ ทะเลอีสานของแท้นะครับผม คันพ่อแม่พี่น้องมีเวลามีโอกาสนะครับผมก็อย่าลืม มาเที่ยวนะครับบึงเกลือเฮาเนี่ยแหละครับผมบรรยากาศวิวสวยๆครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆลมลื่นนะครับผม ก็จะมีแพแพกลางน้ำนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตเลยครับผม บึงเกลือนะครับผม ครับนี่ก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเลยนะครับผม จะเป็นบริเวณแพบึงเกลือนะครับ นะครับสถานที่มันก็จัดอย่างงามเลยครับผม ก็จะมีแพเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับ หลากหลายให้ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพา ลงไปชมในแพนะครับผม บรรยากาศดีครับ อากาศแจ่มใส แพก็มีหลายแพนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มายามมาชมนะครับผม แล้วก็มีกับข้าวสามารถสั่งได้นะครับ ลงมาในแพ คันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่คนน่าจะเยอะนะครับ อากาศดีครับผม มื้อนี้ คลื่นและลมแรงครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับผม อยู่บ่ไกลครับ สถานที่ตั้งนี่ก็คือ บึงเกลือนะครับผมอำเภอเสลภูมิเฮานี่แหละครับผม บรรยากาศดีครับนั่งชิลๆครับ สั่งกับข้าวมากินครับลมเย็นๆ บรรยากาศก็คือ คล้ายๆพัทยานะครับผม แต่ว่าอันเป็น พัทยาอีสานนะครับ นี่ครับผู้ใดก็จะมาเล่นน้ำก็ดีครับผม อากาศร่มรื่นนะครับ แล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของคนจับปลานะครับอยู่ กลางหนองนะครับ อยู่นี่ก็น่าจะประหยัดไฟเบอร์ห้าเบอร์หกพุ่นนะครับผม เพราะว่าบ่ได้เสียบปลั๊กพัดลมกับหมุนครับผม สุดยอดเลยครับ นี่ครับพัดลม บ่ได้เสียบปลั๊กกับหมุนครับผม ครับก็ชมบรรยากาศชิวๆนะครับพ่อ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิดนะครับก็จะบ่ ทันได้มีผู้ใดมาเที่ยวปานใดนะครับผม แต่ว่าอากาศดีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆนะครับที่ให้เกียรติรับชม ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม